กรีดแกด่าพี่ยูกิฉันเหรอ
เขาเป็นของแกตอนไหนเหยียบมันค่ะ
กรีดดอเด็กห้าล้านตัว ทุกคนเราไปเล่น map obby กันเถอะไม่ต้องให้เอมมี่เล่นด้วย เอมมี่เล่นกาก
ได้ครับน้องยูมิ
จอยตามมาเลยนะ
ไม่อะเราจะนอนแล้ว
ไม่อะถ้าเอมมี่ไม่ได้เล่นฉันก็ไม่เล่นแค่นี้แหละ
งั้นเราเล่นกันแค่สองคนก็ได้
เอมมี่เราไปเล่น map Brookhaven กันไหม
ไม่อะขอโทษนะ เราง่วงแล้ว
โอเคฝันดีนะ
วันต่อมา อรุณสวัสดิ์ทุกคน
นี่เอมมี่เธอด่ายูมิเหรอ
ฮะ ฉันเพิ่งตื่น
ฉันไม่คิดเลยว่าเอมมี่จะเป็นคนแบบนี้เธอเกลียดยูมิใช่ไหม
อะไร ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็เธอด่ายูมิไง
ฮือฮือฮือเราผิดอะไรทำไมเอมมี่ต้องด่าเราด้วยงืองืองือ
ฉันเปล่านะ ยูมิคุยกับเราส่วนตัวหน่อย
เออ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินน้ำลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน เยลลี่
รับช้าจัง ว่า นี่เธอหมายความว่าไง ฉันไปด่าเธอตอนไหนไม่ทราบ
แล้วจะทำให้ฉันได้เพื่อนทุกคนเชื่อฉันแกมันตัวถ่วง ฉันจะทำให้แกออกจากกลุ่มนั้นให้ได้ ฉันเกลียดแก ฉันจะแย่งพี่ยูกิไปจากแก
นี่ยูมิ
ไปละอีโง่
อย่างนี้สินะดีนะฉันอัดเสียงคลิปไว้ ไปบอกเพื่อนๆดีกว่า
ฮือฮือฮือ
นี่เธอด่ายูมิอีกแล้วเหรอ
ใช่ ทำไมเป็นคนแบบนี้
ฟังนี่นะ
แล้วจะทำให้ฉันได้เพื่อนทุกคนเชื่อฉันแกมันตัวถ่วง ฉันจะทำให้แกออกจากกลุ่มนั้นให้ได้ ฉันเกลียดแก ฉันจะแย่งพี่ยูกิไปจากแก
เป็นไง
ฮะ นี่ยูมิใส่ร้ายเธอเหรอเนี่ย
จริงด้วยฉันขอโทษนะเอมมี่
สวยแล้ว
ยูมิฉันขอเตะเธอออกจากกลุ่ม
แต่ไปก็ดีคนแบบแกไม่สมควรมีเพื่อนด้วยสาไป
พวกเธอแล้วขอโทษ
คนที่เธอควรขอโทษคือเอมมี่ไม่ใช่พวกเรา
เออ เอมมี่ เราขอโทษนะ เราผิดไปแล้ว ให้อภัยเราเถอะ
ก็ได้
ขอบคุณนะเพื่อนรัก
โห พวกเธอนี้น่ารักจริงๆ
เออ ยูกิเราเลิกกันเถอะเรารู้นะ ว่านายชอบยูมิ
เธอไม่เสียใจหรอ
ไม่เลย
ไหนๆเธอก็โสดแล้วเป็นแฟนกันนะ
ได้สิ เราก็ชอบเธอนะ
อุ้ย อุ้ย เหม็นความรัก
ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอิมเราชอบนายนะยุกิ
ปื้มเราก็ชอบเธอ
แม้แหจะทำอะไรก็เกรงใจคนโสดหน่อย
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ถ้าเห็นเดินจับมือกันที่ถนนนะ จะขับรถสิบล้อชนเลยคอยดูห้าร้อยห้าสิบห้า
จบแล้วค่ะไม่มีต่อแล้วนะฝากกดไลค์กดติดตามให้เขาด้วยนะคะ